อ๋อเครื่องสแกนบาร์
เครื่องสแกนบัตรจอดรถ
เออ อันนี้อันนี้คือต้องไปปรึกษาคุณภรรยาไหมคะกับเรื่องดีไซน์ต้องมาร่วม
ฮะ
collab อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเป็นดีไซเนอร์อยู่แล้วก็ก็ทุกวันนี้เขาก็เขาก็จะมีแบบ
เออ
ขอแบบ จับผมแต่งตัวก่อนออกจากบ้านอะไรเงี้ยตอนมาอีเวนต์ก็
เออ
นางก็ชอบส่งรูปมาให้
เออ
ช่างผมว่าแบบวันนี้ขอขอแบบ
เป็น reference แบบนี้
ทรงนี้ได้ไหมอะไรเงี้ย
เขาจัดเสื้อผ้าให้ไหมแต่ละวันว่าแบบอาใส่ชุดนี้วัน
คืออืม
เขาก็เขาก็มีบ้างก็มีบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นอะคือเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเราก็มีแบบ
เออ
สไตล์ของเรา
อืม
สไตล์ของเราแต่บางทีเขาก็อาจจะรู้สึกว่าแบบ สไตล์คุณต้องมากกว่าสไตล์ขี้เกียจอะ
เออ
บางทีเขาก็แบบ
เหมือน เหมือนพี่จ่ายแกอืม
อันนี้เออนี่คือมักง่ายไปนิดนึงอะไรเงี้ยคือแบบเออเข้าใจว่าแต่งงานแล้วแต่ก็
เออ
หล่อได้ไม่มีใครว่าก็โอเคก็หัดแบบ
เออ เออ
เพราะตอนเนี้ยที่บ้านเนี่ยมันจะมีชั้นหนึ่งอะที่เป็นชั้นที่แบบเป็นเสื้อผ้าของเสื้อผ้าเขาเยอะมาก
ฮะ
ผู้หญิงอะเนาะ
เขาเยอะกว่าผู้หญิงทั่วไปแบบแบบประมาณ สามสิบห้าเท่า
เออ
เขามีวันที่แล้วเพิ่งนับ rack ไปเพราะว่าเรากำลังจะสร้างบ้านใหม่แล้วผมต้องต้องทำห้องเสื้อผ้าให้เขาใช่ไหม
อืม
ของเขามีอยู่แบบ สามสิบหก rack หรืออะไรสักอย่างอะไรเงี้ยราวอ่ะ
อ่ะ เออ
ของผมมีอยู่สาม
อืม
สามราว
โอ้
อ่า
เออ
<laughs> เขามีอยู่สามสิบกว่า
คือจะเขาแยกโซนเลยอย่างเงี้ยหาว่าอะไรเป็นอะไร
ก็ ใช่คือคือมันทั้งชั้นอะทั้งชั้นอะเป็นเป็นของเขาตอนเนี้ยคือผมอะช่วงหลังอาจจะแต่งตัวน้อยหน่อยเพราะว่า
เออ ของเขา
เพราะว่ากำลังสร้างบ้านใหม่เลยเสื้อผ้าของผมอะมันไปอยู่ในหีบซะส่วนใหญ่
อืม อื
อืมเตรียมแพ็ค
ม
เตรียมแพ็คเพื่อเข้าบ้านใหม่แค่นั้นเองก็เลยแบบช่วงช่วงหลังก็อาจจะแบบเขาอาจจะเห็นผม
อืม
วนๆหน่อย
ใส่อะไรซ้ำๆเขาก็จะบ่นหน่อยเขาจะจับผมแต่งตัวหน่อยนะช่วงหลังนี่ก็ซื้อเสื้อผ้าให้ผมตลอด
อ่า อ่า เออเหมือนพี่จัดกลายเป็นตุ๊กตาให้เขาไปละ
อ่า
บางครั้งบางครั้งก็เป็นอย่างนั้นแต่โอเคถ้ามัน
เออ
มันถ้ามันออกมาแล้วมันหล่อมันก็โอเคอะ
เออ
มีไหมที่เขาจับเราแต่งแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไม่ได้
ขัดใจมีไหมคะ
อ๋อมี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 บ่อยมากเลยมีบ่อยมากเลยที่แบบ
เออ ประจ
เหมือน
ำอะไร
วันนี้เกิดอะไรขึ้นวะ
อุปสรรคแล้วใช่ไหม
ใคร
ของแรงของแรง
นางนางนาง
ของแรง
นางอยู่นี่เหรอ
<laughs>
โอ้หล่อค่ะแต่งตัวหล่อค่ะ
เออ
คือ <coughs> เอ่อ บางทีเขาจะส่งรูปให้เขาเขาสนิทกับสนิทกับช่างผม
อืม
ของของผมใช่ไหมเขาก็ เขาจะส่งรูปมาบางทีเราก็จะทำให้เขาก่อน
อืม
เราก็เปลี่ยน
แล้วก็ส่งส่งไปให้เขาดูนี่ทำแล้วนะแล้ว
เออ
อ่า
อ่า
ก็ให้เปลี่ยน
เอาเหรอคือส่งไปให้เพื่อความสบายใจ
บางทีเราก็แบบ เกาหลีไปเปล่าวะอะไร
อ่า
เออ
เงี้ย
ไม่ใช่ทาง
เออ
คือเราก็เราก็เราก็เข้าใจเทรนด์แต่บางทีเราก็รู้สึกว่าแบบไม่ต้องจับ กูมาแต่งตามเทรนด์ก็ได้เราก็มีตัวตนของเราอยู่อะไรเงี้ยแต่บางทีเขาอยากเห็นไงเขาแบบ
อ่า อ่า เปลี่ยนลุคบ้าง
มีมีมีช่วงหนึ่งเขาบ้าใครวะ อะไรจุงจุงอะไรใช่ไหม
เกาหลีเหรอคะ
โซจุงกิ
จุง จุงกีเออ
เออ
อยากให้เราเป็นโซจุงกิ
นางก็แบบเขาแบบ
จะให้สามีเป็นโอปป้าให้ได้เลย
แล้วก็แบบ กูฝรั่ง
<laughs>
คง จะให้กูเป็นจุงกีคงยากอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็ใช่เขาก็มันก็เป็นแบบกิจกรรมของของชีวิตคู่อะเราว่า
อันนี้คือชีวิตหลังแต่งงาน
เออ
ครับ
ที่เจออยู่
ครับใช่ใช่ใช่ก็เป็นไฮไลท์ของชีวิต
ขัดแล้วเวลา
อะไร
แต่งงาน
แล้วเราขัดใจหรือเขาจับจับทันว่าเราไม่ทำตามลุคที่เขาต้องการนี่ยังไงคะ
เขาก็มีบ่นบ้างอะไร
เออ
แต่ก็เขาก็เข้าใจเราแหละว่าเราก็เป็นคนที่แบบค่อนข้าง สบายสบายอะไรเงี้ยเขาก็พยายามจะจัดเสื้อผ้าซื้อของมาให้เราที่มันเป็นตัวตนเราด้วย
เออ เออ
แล้วแล้วนอกจากเรื่องการแต่งตัวแล้วเขายังดูแลอะไรมากขึ้นไหมคะกับการทำหน้าที่ภรรยาอะไร
คือจะจะ คือเขาอะไม่ได้ไม่ได้เป็น ผู้หญิงแบบนั้นอะไม่ไม่ได้เป็นแบบกุลสตรีแม่
แม่บ้าน
อืมอืม
บ้าน แบบอย่างนั้นนะฮะแล้วก็ส่วนหนึ่งที่เราเราเป็นคู่กันก็เพราะเขาไม่ได้เป็นคนอย่างนั้น อ่า
เออ
เพราะบางทีเราก็รู้สึกว่าเราอยากให้ partner ของเราเขามีส่วนร่วมในชีวิตของเราเลยหลายอย่างที่
อืม
เรา อ่า ที่เป็นชีวิตแต่งงานนะฮะก็คือเป็นก็มันก็ว่าด้วยกิจกรรมที่เราทำด้วย
อ่า
ที่เราร่วมเดินทางเราทำอะไรด้วยกันอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย
อืม
มัน
ถ้าเขาให้เขาไปรอผมอยู่ที่บ้านทำอาหารเนี่ยผมก็ไม่ไม่ก็ไม่
ไม่ work
work เราไม่ต้องการด้วย
ชีเป็นนิมนต์มาครบยังคะตอนนี้
อืม
คือไปมาหลายที่แต่เขายังไม่ให้นับเป็นฮันนีมูนสักทีฮะ
เอ้า แล้วนับเป็นอะไรทรีอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
คือผมอ่ะดันแบบ แบบ ดันไปบอกเขาว่าจะพาเขาไปอเมริกาใต้
อืม
ไกลมากเลยนะอเมริกาใต้เนี่ย
เออ
ค่ะ
คือ ก็เลยพอไปเนี่ยไปญี่ปุ่นไปโครเอเชียเขาก็ไม่เขาก็ไม่นับไงเขาก็บอกว่า
ยังไม่นับอ่า
อ๋อ
ไม่ใช่ฮันนีมูน
เพราะว่าเขาปักหมุดไว้ที่
เขา ก็ติดไว้ว่าจะต้องไปอเมริกาใต้
เออ
ซึ่ง
ก็เลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวหาเวลามันไกลมันต้องแบบมีเวลาเป็นเดือนนะเป็นแต่แต่นี้ผมก็ใกล้ใกล้ปิดกล้องทุกอย่างแล้วก็
ต้องใช้เวลาเยอะหน่อยอืม อืม
ต้องการพักเหมือนกันเนี่ยฟังเสียงเนี่ยจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ทำอะไรอยู่ตอนนี้ทำอะไรอยู่
เออ
อ่าเล่นหนัง
อืม
แล้วก็ไอซีรีส์กับพี่แอนก็ใกล้จบแล้ว
ฮะ
เกมรักทรยศ
ใช่ก็นั้นเหลือสามคิวสุดท้าย
เออ
แล้วก็หนังเพิ่งปิดกล้องไปเนี่ยที่เสียงหายเนี่ยก็เพราะว่าไปถ่ายไปถ่ายหนังมาแล้วก็
อ่า อืม
ถ่ายฉากตาย เฮ้ย
อืม
กูกูเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เสียงเสียง
<laughs>
กูกู แล้วมันแหกปากแต่เดี๋ยวก่อนกู
เออ
ก่อนกูไม่ควรเล่าปะเนี่ย
<laughs>
อ๋อไม่ตายไม่ตายบ้าเปล่าเอ
ถ่าย
อ
ถ่ายฉาก
เออ
ไม่ไม่ตาย
ตายแต่ไม่ตายไง
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เออ
รู้แล้วเนี่ย
เออ
ย้ำทำไม
ก็เลยรู้เลย
มันมีไลฟ์ไป
ตอนแรกก็
กิม
แล้ว
ไม่รู้
มิกมันคือตรงนี้ไหม
พี่พี่จอย
ใครตายบ้าใคร
พี่อนันดา
เออต้องรอดูเนาะ
ตายตายได้ไงเออเออ
เออ
เออ
นี่นี่คนละเรื่องเดี๋ยวรู้สึกวัน
เออ
เออไปอีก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 
มะรืนมะรืนนี่เขาน่าจะมีเปิดตัว
มาลืน เออ
อันนี้เล่นเป็นเล่นเป็นผู้ร้าย
อ่าก็คือว่าเดี๋ยวจะพักแล้วเนาะจะได้แบบว่ามีเวลาไปฮันนีมูนเต็มที่สักที
ก็ก็คือ ถ้างานแสดงกับผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคงคง พักสัก
อ่ะ
ระยะหนึ่งเพราะว่าตอนนี้คือมันมีที่ยังไม่ได้ฉายเนี่ยก็มี
อืม
หลายงานอยู่
เอ่อไอ้งูกิงกอง
อืม
งูกิงกองมีละคร
อืม
แล้วก็หนังอีกสองเรื่อง
อืม
เออเราก็คงปล่อยให้พวกนี้มันฉายไปก่อน แล้วก็
เออ
ช่วงนี้ผมไปโฟกัสเรื่องเขียนเขียนบทพอดีผม
เขียนบท
มี มี contract กับ Amazon อยู่ตอนนี้กำลังทำซีรีส์ให้เขาอยู่
คือป้อนให้เขาเลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ใช่ใช่ก็มันเป็นมันเป็นโปรเจกต์ที่ทำมาตั้งนานแล้วล่ะ แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงช่วงเขียนบท
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนบทเสร็จก็น่าจะ
เออ
ไฟเขียวทำนู่นนะปีหน้า
ก็
กำกับด้วยไหมคะพี่จ่อยหรือว่า
ผมเป็น showrunner ฮะก็ก็อาจจะ
อ๋อ
อาจจะมีแจมบ้างอาจจะตอนแรกอะไรเงี้ย
อ่า เออ
นำร่องไปก่อน
ฮะเออ
อ่ะ อ่ะถามถึงเรื่องที่ไปเจอคริสแฮมเวิร์ธที่ฟิลิปปินส์
คิสเมอร์อืมฟิลิปปินส์
อ่า
เป็นไง
เหมือนมนุษย์คนละไซส์อ่ะ
<laughs> เหรอฮะ
คือเขาใหญ่
หัวแกอยู่แถวเนี้ย
เขาตัว คือตัวอย่างกับพี่จอยอีก
เออ
ตัวใหญ่กว่า
เออ
สำหรับคน คนสูงยังแบบ
เออ
สูงมากอ่ะไม่ไม่ไม่รู้จะอธิบายยังไงอะ
อืมอืมอืม เหมือนคนเหล็กเงี้ยเนาะ
เหมือนแบบ
คือเราคือเราดูเป็นตัวเล็กตัวน้อยอะไรอย่างเงี้ย
เหมือน ห่างกันเป็นฟุตอะ ทั้งเรากับพี่ป้องสองคนแบบ
เออโอ้
ไม่คือคือ
ขนาดไซส์พี่ป้องก็คือยังใหญ่กว่าพี่ป้องอีก
โอ้ยเยอะ
อืม
สูงสูงแบบแบบเป็นฟุตอ่ะเป็นแบบคือเหมือนคนละสปีชีส์อ่ะ
อ่า
ไม่แต่แต่แต่ เรารู้สึกว่า เขาเขาก็ เขาก็เกิดมาเป็น action star ก็เหมือนแบบถ้าเรานึกถึงคนแบบ
เออ
อะไรแบบ The Rock อะไรเงี้ย
อืมเออเออ
มัน feeling อย่างนั้นอะ
อ๋ออันนี้ครั้งแรกเลยไหมคะที่ได้เจอเขา
ครั้งแรกครั้งแรก
ได้คุยอะไรยังไงกันไหมคะ
ก็นิดเดียวก็วันนั้นเวลามันน้อยมันต้องทำหลายอย่าง
อืม เออ
ก็ก็แกก็ friendly อ่ะก็ส่วนส่วนใหญ่ตอนเราเจอ เอ่อพวกนักแสดงต่างประเทศ ทุกคนก็ friendly หมดแหละ มันมันจะเป็นลายล้อมมากกว่าที่จะเวอร์วังอ่ะ
อืม อืม อ่าคนรอบข้าง
คือตัวตัวเขาอ่ะไม่ค่อยมีอะไร
ไม่เยอะเออ
แต่อีกรอบข้างคือแบบห้ามเข้ามานะครับ
อ่าอ่าอ่า
เออ
เดินผ่านก็ต้องแบบปิดประตูนะครับ ห้ามอะไรเงี้ยแบบ
เออ เออ
feel
คืออะไรวะ
เออ เออประสบการณ์ใหม่เออแต่ว่าก็คืออ่าพี่จอยก็คือเป็นเหมือนไปร่วมเขาทาง
เออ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 
Netflix เขาเชิญไปร่วมงานใช่ไหมคะ
ใช่ไปร่วมงานแล้วก็มันก็คือมันคง เขาคงมี concept เรื่องของ วิธีการโปรโมทหนัง
อืมอ่า
แล้วเขาก็คงเห็นว่าแบบแทนที่จะจะแค่แค่ให้เราไปสัมภาษณ์ แล้วก็ไป
อ่า
เหมือนไปร่วมงานกับเขาเนี่ยก็คือจับจับมาถ่ายอะไรร่วมกันอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นแบบแบบไอ้หนังสั้น
อ่า
อย่างที่เห็นนะ
อ๋อ อ๋อ
อยากร่วมงานกับเขาสักสักครั้งหนึ่ง
อืม
ผมต้องไปต่อขาก่อนนะ
<laughs> ยืนลังได้ไหมยืนลังเวลาตอนถ่ายครึ่งตัว
เออ ก็ต้องต้องยืนหลังอย่างเดียวอะ
เออ
ต้องไปแบบต่อต่อส้นรองเท้าสักหกนิ้วอะไรเงี้ย
คือเราว่าเราก็เป็นฝรั่งที่แบบไม่ได้เล็กแล้วแต่
เออ
ไม่ใช่คือเขาคือคนละไซส์อ่ะคือสำหรับคนตัวใหญ่ก็คือก็อยู่ในสเปคของ
เออ เออ
คนตัวใหญ่มากสำหรับคนตัวใหญ่ไม่รู้ไม่ไม่รู้จะอธิต้องมีร้อยเก้าสิบกว่า
เออเออเออ โอ้ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ก่อนสุดท้ายฝากฝากถึงแม็กยีนเลยค่ะพี่
ครับก็ ยีนคลาสสิกอยู่แล้วนะครับก็ ใช้ชีวิตให้เต็ม max นะครับ สำหรับผมเนี่ยเต็ม max ก็คือเป็นตัวเองนะครับก็ฝากไปด้วยนะครับแม็กยีนครับ
ขอบคุณค่ะ